กิจกรรมที่ห้า การร้อยเชือก มีเชือกให้สองแบบนะคะ เชือกเอ็นกับ เชือกด้ายสีขาว ด้ายสีขาวเราจะใช้กับ หลอดดูดนะคะที่ให้ไป เพราะว่าหลอดดูดมีรูใหญ่ ก่อนอื่นต้องผูก ใส่ ใส่ไปตรงปลายก่อนนะคะ แล้วก็ผูกตรงปลายเวลาเด็กๆร้อย เด็กๆร้อยมันจะได้ไม่หลุดนะคะ นะคะ ผู้ปกครองผูกให้นะคะ อ่าเสร็จแล้วอีกด้านหนึ่ง เราก็จะร้อยลงไป เด็กๆสามารถร้อย เชือก สลับสีก็ได้หรือว่าสีเหมือนกันก็ได้แล้วแต่เด็กๆว่าเด็กๆชอบแบบไหนนะคะ ฝึกสมาธิ ฝึกกล้ามเนื้อ มือด้วยนะคะ อันนี้ร้อยไปเด็กๆก็ร้อยไปเรื่อยๆนะคะจนหมดเลยก็ได้ อ่าเดี๋ยวครูจะทำ ดอกไม้พลาสติกให้อีกอ่าที่ให้ไปนะคะดอกรัก อ่าอันนี้ใช้ เส้นเอ็นสีใสๆนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกัน เราจะผูกปลายเชือกอีกอ่าปลายเชือกอีกด้านหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้หลุดนะคะเวลาเราร้อย อ่าดึงตึงๆเลยแน่นๆเลย นะคะ อ่าเมื่อผูกแล้ว อีกด้านหนึ่งเราก็จะร้อยนะคะ เด็กๆชอบสีไหนร้อยยังไง มีรู ร้อยไปเลย นะคะ ร้อยเชือก นะคะ สมาธิค่ะ ร้อยไปจนหมดเลยแล้วจะได้ สร้อยแขนหรือสร้อยคอ นะคะให้เด็กๆร้อยเชือกนะคะ ค่ะร้อยต่อๆกันไป อันนี้คือดอกพลาสติก นี่คือหลอดกาแฟ หลอดดูดน้ำหวานนะคะ